สงสารคนที่รอบ้างไหม สงสารใจที่มันปวดร้าว
พี่มาก พี่แน่ใจแล้วหรือจ๊ะ ว่าจะยอมตายเพื่อฉันจริงๆ
พี่แน่ใจ
หยุดก่อน สีกา ควรจะหยุดได้แล้ว
อย่ามายุ่งกับข้า
ค่อยๆเดินจ้ะ โอ้ยโอ้ย ค่อยๆป้า ค่อยๆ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 ป้าแข็งใจอีกนิดนะจ๊ะอีกนิดนะก็จะถึงแล้ว
เร็ว
ฉันก็เหนื่อย
ป้าเงินจำปีลำจวน จะไปไหนเนี่ย
ฉันก็จะไปหาหน้าไงล่ะจ๊ะกลัวว่าน่าจะเป็นอะไรไปจริง
ๆนากไม่เป็นอะไรหรอกนากตายแล้วไม่ตายซ้ำแต่ป้าเงินเหนื่อยขนาดเนี้ยน่าจะตายนะเนี่ย
ไอ้ปากเสีย ไปต่อกูยังไปไหว
เดี๋ยว ไปทางนู้น
ทำไมล่ะ
ไปทางนู้น
ฉันว่าเรารีบไปกันเถอะจ้ะ
ไป เร็วไป
พี่พงษ์รอด้วยสิจ้า
ไปเค้ก ลบ
โอ้ยไม่ช่วยกันเลยจ้ะพี่
นา
หลวงพ่อเจ้าขา ลูกทุกข์ทรมานเหลือเกิน เจ็บปวดเหลือเกิน ทำไมลูกถึงโชคร้ายได้เพียงนี้
ทุกข์เพราะว่ายึดมั่นใจเจ้าจึงทุรนทุราย ปล่อยวางซะเถอะ แล้วเจ้าจะพบทางสงบ
แต่ฉันโดนทำร้าย
กรรมเก่าก็ต้องชดใช้ กรรมใหม่อย่าได้สร้าง ปล่อยวางซะ ถึงเวลาที่สีกาจะต้องไปแล้ว
หลวงพ่อเจ้าขา ลูกขอลาพี่มากเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมเจ้าคะ พี่มากจ๋า ชาตินี้เราคงทำบุญด้วยกันมาเพียงเท่านี้ ฉันคงอยู่ดูแลพี่ไม่ได้อีกแล้ว
พี่คง ทำบุญมาน้อย ถึงได้อยู่กับนากสั้นนัก
ถึงจะสั้น แต่ฉันก็มีความสุข ที่ได้เป็นเมียพี่ มันเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดของฉัน
นาก ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เรา ได้เกิดมาเป็นผัวเมียอีกนะนาก
ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหน ฉันก็จะรักพี่
พี่ก็รักนาก
ไม่รู้ คนอยู่ต้องทน
มาก
อ้างว้างลำพังอย่างไร
นาก
ความเหงา มันบาดจนความหวังฉันกำลังจะตายคิดถึงเธอโปรดกลับมาเจอสักครั้ง ยืนยันว่าวันเวลาที่ห่างเธอยังไม่เคยลืมไป อยากให้เธอรู้ คนอยู่ต้องทนอ้างว้างลำพังอย่างไร มันท้อมันเหนื่อยแต่รอแม้ฉันกำลังจะตายทุกคืนวัน มันผ่านไปอย่างเชื่องช้า มีคำว่าวันหนึ่งเธอจะมาคอยหล่อเลี้ยงให้หายใจ ในวันที่รอ เป็นตายก็รอ
ลาก่อนนะจ๊ะพี่
สงสารคนที่รอบ้างไหม